สวัสดีครับท่านผู้ชม สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้ขอนำท่านมาชมนกเขาใหญ่นกเขามงคลภาคพิเศษนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เอาก่อนเพื่อนเลยท่านผู้ชมนี่ นกเขาใหญ่ คูอ่าง เจ้าน้องทรายขาวนะครับ คูอ่างเจ้าน้องทรายขาว เอาก่อนเพื่อน ส่วนเจ้าทุ่งมนนะครับ เจ้าทุ่งมนปากขอ แต่ก่อนปากขอยาวนะครับ ช่วงหลังมายังไม่ยาวจะกลายเป็นปากโนรีแล้วนะครับ เป็นนกที่เรียกว่าเวลาคูนะครับ ไหว้สี่ทิศเหมือนไหว้มวยเหมือนนักมวยไหว้ครูเลยแหละครับ ตอนนี้ครูอ่างเจ้าน้องทรายขาวนะครับ เพิ่งนำเข้ามานะครับ ตัวนี้นำเข้ามาใหม่ๆสดๆ มาไว้ประจำบ้านส่วนเจ้าคูก้อมนะครับ ก็นำมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ เจ้าคูก้อม ขนหางยังไม่ออกนะครับ เจ้าน้องทรายขาวเอาดี อู้เอาเมียมาอยู่คนก็เอาดีแท้โต เอาเอาเมียคูก้อมเอาแม่อืมครูก้อมมาแม่อืมอืม เจ้าครูก้อมเอาแล้วครับ อืม อืม เอ้าเอาไหม อ๋อ เอา อืม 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 ครับ เจ้าปากโนรี โอ้โห ท่านผู้ชมชมเอานี่คือนกมงคลนะครับ ที่ว่าเรียกว่าเป็นนกแปลกๆ คูอ่าง คูข้าง คูก้อมนะครับ บางทีก็มีคูธรรมดาสลับไปด้วยก็มี อ่าแต่อันนั้นเป็นคูธรรมดานะครับ คูธรรมดา อ่าตัวนี้เป็นคูอ่าง คูอ่างจะมีมากแล้วก็มีคูธรรมดาบ้างบางทีนะครับ สลับกัน อันนี้ก็เจ้าคูก้อมหรือคูข้าง คูเนิ่นๆนะครับเพื่อนคู กุ๊กโกรกุ๊กโกร ครับ อืม เฮ้ย เฮ้ยเจ้า ฮะ อ่าน เอาไหม เอาไหม ต้องหาจังหวะท่านผู้ชมเนี่ย สวยใหญ่นะครับเจ้า เป็นนก ต่อหมานด้วย สวยใหญ่ กุ๊กโกกุ๊กโก อืม เอ้ย อืม ให้ท่านผู้ชมได้เพลิดเพลินนะครับ นกเขาใหญ่ภาคพิเศษ อ๋อนะ โอ้โห ภาคพิเศษครับเขาใหญ่ภาคพิเศษ <laughs> โอ้ จิกกันได้แล้วจิกกันเลยนี่ โอ้ <laughs> เอ้า เอาแม่ สวยจริงๆนะน้อง นะครับ แต่ก่อนเขาบอกว่าเป็นปาก ปากของเขาจะเป็นขอช้างนะครับ เห็นเจ้าของเดิมบอกว่ามันหลุดไปครั้งหนึ่ง นะครับกำลังจะออกมา อันนี้เจ้าน้องทรายขาวนะครับ เป็น คูอ่าง สลับธรรมดา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคูอ่างนะครับ คูอ่างจะเกือบตลอด <laughs> น่าจะเกือบตลอด อันนี้เจ้าคูก้อมคูข้างคูอ่าง ก็ มีลักษณะแปลกอีกแบบหนึ่งนะครับ อืม แล้วเขาคูจังหวะเขาจะ นาบเนิบ อ่าสวยๆนะครับอืม เฮ้ย เบิ่งยาวครูก้อมเนี่ยฮะ เจ้าครูก้อมบ่ นี่ก็ปากโนรีนิดๆนะครับนี่อืม หางกำลัง ป่งออกมานะครับเจ้าครูก้อม กูกู กูกูกู เอาแม่ เอาอีกแม่ อืม ก็สวย ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ อือหือ ก้อมเอ้ยก้อม <laughs> กูก้อม นี่คือบรรยากาศนะครับ เทศกาล นกเขาภาคพิเศษ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมได้ชม เจ้าครูกาเบาเอาหน่อยสิ ฮะ ฮะ เอาหน่อยสิครูกาเบา ฮะ เอาหน่อย อ่า ครูกาเบา ครูกาเบา <laughs> อ่า เอาอีกอ่า อ่า อ่า บรรยากาศเจ้ากูกาเว่า กูกะบูกูกะบู เอาแม่ เอาแม่ เร็ว นี่แหละครับเจ้ากูกาเว่า ฮะ นู่น ท่านผู้ชม เอ้า อีกสักรอบสิ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนๆสวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสมนึกนะครับ ที่ช่วยกันชมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กราบขอบพระคุณอย่างสูงมาณโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณมากๆไว้โอกาสครั้งต่อไปนะครับมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชม เพลินตาเพลินใจเพลินหูของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับขออนุญาต ท่านผู้ชม เพียงเท่านี้ก่อน <laughs> อ่า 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 โอ้เยินเยินเยินเจ้าครูก้อมเยิน นะครับ ครับ ขอบคุณอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ นะครับ สวัสดีครับ